กราบสวัสดีจ้ะพี่น้อง บริกระเพาะกันก้าวจ่องลิสาอุบลกับพี่น้องจ้าบริเฮ็ดคลิปมา2 มื้อแล้วค่ะพี่น้อง บริเฮ็ดคลิปก่อนมื้อนี้ พอกันย่ำค่ำคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ย่ำค่ำๆหาโมงแรก นี่พี่น้อง มื้อนี้มีเมนูเด็ดมาจะมื้อนี้เฮ็ดอัน หนึ่งปลาแปะสะหนึ่ง แปะสะบ่ซั่นสิเป็นแปะสะบ่บุนี่ค่ะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แปะสะบ่บุ ตั้งหม้อแล้ว นี่จะพี่น้องได้ปลาคอหน้าเขาว่า จะเป็นปลาคอหน้าหรือว่าแมนบุ จะเป็นปลาคอหน้าบุบ่นี่ ตัวนี้ลอยกลัวผมเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอาอันปลาลงเลย พี่น้อง ปลาข้อใหญ่ ปลาสาครับว่า เป็นปลาสาบ่บุ นี่ล่ะพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็มาตามน้ำจิ้มกันจ้ะพี่น้องน้ำจิ้มแปะซะ ใส่บักถั่วตัดเด้อพี่น้องนี่ ใส่บักถั่วตัดพร้อม กินพร้อม เบิ่งสิปตะแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำร้อนเด้อพี่น้อง ใส่น้ำร้อนลงไปนะจ๊ะ ใส่บักนาวจ้ะพี่น้องใส่บักนาวลงไป แป้งนัวน้อยหนึ่ง ไม่ใส่ลายดอกมันสิหล่น นี่คือเด่งใส่เจ้าของเหรอพี่น้อง บ่เสียบหมดนั่นน่ะพี่บ่ พี่น้อง จิ้มแปะซะถั่วตัดพี่น้องเด้อ เอาหวานๆสมๆนัวๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเป็นน้ำจิ้ม นี่จะพี่น้องตอนนี้น้ำจิ้มก็แล้วแล้วพี่น้อง โรยด้วย ผักชีหอมกับพี่น้อง แต่แสบด้วยพี่น้อง น้ำจิ้มแปะซะของรินสาวอุบลจ้ะพี่น้อง ไปทาเพิ่งปลากันพี่น้องวันนี้ออกมาเบิ่งพี่น้องอุ้ยหอมห่วยๆเลยพี่น้องจ้า หอมห่วยๆเลยจ้า เบิ่งได้แน่นอ เบิ่งก่อน ยามันก็น่าสุกแล้วบ่นอสุกแล้วบ่อุ้ยพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ว้าวหอมหอมเลยพี่น้องจ้า แบบหอม อุ้ยเดี๋ยวไปลองทากินกันพี่น้องเด้อ ปิดไว้ก่อนอะไรพี่น้องตอนนี้สุกแล้วสุกกันที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กินน้ำขออยู่บ่ผัว
กิโลครับ
ว่ากินน้ำบ่มัน
เบิ่งเนี่ย
อุ้ยห่อนห่อนห่อนพี่น้องจ้า ห่วยห่วยด้วยจ้า ห่อนห่วยห่วยเลยครับพี่น้อง โอ้โอ้ความซะหน่อย เดี๋ยวกินบ่หน่อบาน
ว่าจะใส่
โอ้ย
ขายค่าแรงเยอะ
หอมห่วยห่วยเลย พี่น้องกินกับอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ กินกับกรีนครอส โอ้ยโอ้ยคือบอยู่ล่ะ โอ้ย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  กับ ผักกรีนครอสค่ะพี่น้องว่าหยุดหน่อยก่อนแน่สิตั้งอันนี้ไว้ อ้าวพี่น้องมา ขับปุ่นน้ำพี่น้องเด้อมีขับปุ่นด้วยมีขนมจีน ขับปุ่นเขาเด่น อันนี้เองเด้อพี่น้อง นี่จ้า ขนมจีน ปลาแป๊ะซะปลาค่ะน้ำจิ้มรสเด็ดนี่ครับน้ำจิ้มรสเด็ดจ้ะพี่น้อง โอ้ย
ที่ได้นะ
โอ้ยมาเนาะเดี๋ยวใส่ให้หมูเบิ่งก่อน นี่ใส่หมูเบิ่งก่อน
ต้นเดือน
นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยกำลังแซ่บ นี่พี่น้องปลาคอ ตัวละบ่ถึงโลดอกพี่น้อง นี่ขนมจิ้มเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ขนมจีนผักกะสิมีผักซี่มีผักอัน มีผักเสงะก็มีผักกินคอดเด้อพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาละพี่น้องมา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 ไล่ย้ายให้ครับพี่น้องมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้า หอมห่วยห่วยจ้ะพี่น้อง ปลา ซื้อมา160ปลาสาข้าวสัตว์ ปลาสาวันปลาหน้าปลาหน้าวันปลาสา ปลาห่วยหรือเปล่าเสียบงจักกินอย่างเดียวครับพี่น้อง กินน้ำกันได้จ้ะพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มแซ่บๆรสเด็ดนี่ครับพี่น้อง ว่าได้กินมา หลายเดือนเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ ข้าวปุ้นใส่ โอ้ยก็หอนแท้ล่ะ เบิ่งแน่หัวเบิ่งแน่ ห่วยห่วยอยู่พี่น้องเอ้ย ห่วยห่วยอยู่ ลองมาใส่ผักเบิ่งพันใส่กับข้าวปุ้นอย่างเดียว อยู่โซนพวกเราเอิ้นพันปลาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เอิ้นพันปลา
แซ่บบ่เธอ
แซ่บแซ่บ
กินน้ำแหน่
มาโหลด โอ้ แซ่บหลายมาเด้อมากินน้ำกัน ไปมาเด้อมากินน้ำกันจ้า
ว้ากินอะไรกินอะไร
สบายดีสบายดีละพ่อ มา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  มากินน้ำกันจ้าโอ้ยเปิดเพลงก็ได้ โอ้ แซ่บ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 
ลงบ่ได้ดอกทีละก็